พี่น้อง สีเหลืองมาแล้ว พี่น้องอัปเดต สิบเดือนพี่น้อง โอ้ยสิบเดือนทุเรียนปลูกตามยถากรรมพี่น้องมันบ่มีระบบน้ำก็สิว่าแนวเนี่ย <laughs> บ่เห็นเลยพี่น้องนี่บ่มีระบบน้ำเนี่ยพี่น้อง <laughs> ลากสายหดเอาพี่น้องเอ้ยทุเรียนต้นทุนต่ำ เออเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ใดที่ปลูกใหม่นะพี่น้อง นี่ปลูกแนวนี่ใหญ่เร็วอยู่พี่น้องนี่ สิบเดือนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิบเดือน บอนพอปีอยู่ แต่กี้เสร็จเออปลูกว่าได้ยังซี่ได้พี่น้องนี่ปลูกการปรับการปลูกแบบใหม่นะพี่น้อง ปลูกแบบว่าโค่นสูงๆนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ไอ้ยาใหญ่เร็วอยู่พี่น้องใหญ่เร็วอยู่ คันจังซี่บ่โอ้สี่ปีน่าจะติดลูกได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าตัวเก่านั่นเบิ่ง สี่ปีแล้วมันแขนลูกบ่ทันได้พี่น้องนี่ตัวเก่านี่ มันปลูกแบบโค่นจมพี่น้องนี่ เออโค่นจมมันจะบ่ค่อยโต เนี่ยโค่นมันจมพี่น้อง เออบ่ได้ได้จังซี่ได้พี่น้องบ่ได้ใหญ่จังซี่ได้ปีนึงบ่ได้ซ้ำนี่ได้พี่น้อง เออ ตัวนี้ใช้เวลาโดนแน่พี่น้องเออเป็นประสบการณ์เนาะ สำหรับ ผู้ใดปลูกทุเรียนใหม่พี่น้อง เออต้องใส่นั่นใส่นี่ใส่นู่นใส่นั่นอู้หลายแบบหลายอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่ เฮาเฮ็ดแบบต้นทุนต่ำพี่น้องเฮาบ่ค่อยมีทุนเนาะ ทุนหน่อยๆพี่น้องเอ้ยหิวน้ำหดเอาเนี่ยเบิ่งเอา ก็พอได้ตามนี่ละ เออถ้าแม่นคนก็สิว่าตามอัตภาพเนาะ ถ้าแม่นทุเรียนก็สิว่าตามยถากรรมพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่ง ฮะเป็นกำลังใจให้เนาะ ได้สุดต้นอยู่พี่น้องได้สุดต้นอยู่ นี่หากมันสิออกมาแนวนี่พี่น้อง นี่หากมันฟูนะพี่น้องเนาะ นี่หากทุเรียนนี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่หากอากาศมันเห็นบ่นี่ ฟูแนวนี่พี่น้อง จังหวะเฮาปลูกโค่นต่ำๆมันสิมันบ่ค่อยใหญ่เนี่ยพี่น้องนี่เบิ่งเอาโลดระบบรากมันเป็นแนวนี้พี่น้องเฮาต้องเข้าใจมันนำเนาะ <laughs> เออนี่ได้ชุดต้นอยู่พี่น้องได้ชุดต้นอยู่ นี่ฉันปลูกแนวนี่ เดี๋ยวบ่ถ้าผู้ใดมาเบิ่งใหม่เนาะให้ย้อนไปเบิ่งนะ เออปลูกแล้วตายตายแล้วปลูกหันทุเรียนน่ะ เออให้ย้อนไปเบิ่งใหม่ ปลูกแนวนี้เขาท่าแห้งบ่ตายยักต้นพี่น้อง บ่ตายยักต้นปลูกเจ็ดแปดต้นพี่น้องเออปลูกเพิ่มเจ็ดแปดต้นบางสิบเดือนน่ะเนาะ รอดทุกต้นพี่น้องรอดทุกต้น นี่หากมันน่ะทุกต้นเลยที่เป็นแนวนี้ นี่จะเห็นหากมันฟูขึ้นมาแนวนี้พี่น้อง แจ๋ววะ เออ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ โอ้ยอย่าไป อันซีเรียส ตายแล้วก็ปลูกใหม่พี่น้องมันจะได้วีซ่าเฮาสิได้วีซ่าเฮาก็สิปรับไปเรื่อยๆคันผู้ใดมีโครงการปลูกอะ เป็นสิบไร่ห้าไร่หรือว่าหลายๆไร่ฮะให้ปลูกเบิ่งก่อนพี่น้องทดลองเบิ่งก่อนจักห้าหกต้นเออ แล้วก็เรียนรู้ไปพี่น้อง เออแล้วก็เบิ่งซ่องเกษตรเอือบน้ำแน่เพราะว่า เพิ่นเน้นต้นทุนต่ำพี่น้องเออ เพราะว่าเพิ่นบ่มีทุนดอกเฮ็ดเฮ็ดทุเรียนเนี่ยเฮ็ดด้วยใจรักซื่อๆพี่น้องทุนบ่มี <laughs> เออทุนบ่มีระบบน้ำก็บ่มีเออหิวหดเอาพี่น้องนะ ต้นต้นใหญ่ก็ยังบ่มีเลยระบบน้ำบ่ทันมีพี่น้อง เอ้ยจะแม่นเราเฮ็ดคักเนาะโอเคนะพี่ใหญ่สอน ไปกันพี่น้อง เอาผมมีไม้ตัวนี้ไหมลืม